เห็นปะ
อ๋อคนที่สวใจดี
ถล่มแล้วนะ ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบว่ามาแรงนะฮะจากปีที่แล้วจนถึงจุดเนี่ยปีเนี้ย
ก็คือยังอยู่ยาวแบบมาแรงมาก
นอกจากเรียกว่าซิงเกิลตัวนี้ที่ปล่อยออกมาปุ๊บ จะมีผลงานอะไรให้แบบว่าแฟนคลับได้ติดตามอีกไหมฮะ
อืม
ช่วงนี้ก็มีซิงเกิลแหละครับ แล้วก็มีผลงานประจำของผมก็คือการทำพิธีกรนั่นเองตอนนี้ก็ยัง
อืม
เป็นพิธีกรอยู่
เกี่ยวกับเพลงใช่ไหม
เกี่ยวกับ การรายงานภาพยนตร์
หนังเออใช่ใช่หนัง
รายการซีนีพ็อปครับผมทางช่องทรูวิชั่นก็เสาร์อาทิตย์ 41 42 48 ทางช่องทรูวิชั่นก็ลองเปิดดูจะเห็นคชาวนเวียนอยู่ตรงนั้น
กี่โมง
จะออกไม่แน่นอนครับผมจะออกตามช่วงเบรกต่างๆเวลาหนังจบหนึ่งเรื่องปั๊บก็อาจจะมีโผล่มา
อ๋อ อ
รายงานให้ทุกคนได้รู้กัน
ืมนะฮะ ใช่รอติดตามกันแล้วมีซิทคอมนี่ ซิทคอมหายไปยังครับจบไปแล้ว
จบไปนานแล้วครับ
อ๋อจบไปนานแล้ว
กำลังรออยู่ว่าจะมีโอกาสได้เล่นเรื่องใหม่หรือเปล่า
อันนี้เขาขอถามหน่อยพี่คชาปลื้มใครใน AF9 ไหมรุ่นน้อง
ปลื้มใครใน AF9 บ้างไหม
แต่ชานี่วีอะไรนะ
V3 ครับ
วีสาม
ก็น้องรหัสก็เป็นใบหม่อนใช่ไหม V3 เหมือนกัน
อ่า
ปลื้มใครบ้างไหมใน AF9 ก็ความจริงก็ปลื้มน้องๆหลายๆคนนะเกือบทุกคนเลยเพราะว่า แต่ละคนอยากจะบอกว่าเสียงร้องไม่ใช่เล่นๆเก่ง
ถามนิดนึงได้ดูไหม
ดูบ้าง
เออ
แล้วตอนดูอย่างเงี้ยนึกถึงเราบ้างไหมตอนที่เราเคยประกวดเลย
เคยนะแบบพอเปิดไปเจอมุมนั้นบ้าง มุมนี้
เราเคยผ่านมา
เราเคยผ่านมาแล้วสระว่ายน้ำเนาะ
อืม
พลาซ่า
ฉันเคยเล่นก่อนเธอไอ้ยา
<laughs> ตรงนั้นก็ยังฉันนั่งก่อนนะ
ที่ เธอวิ่งที่เธอเล่นกันนี้คือฉันเหยียบมาก่อน จริงๆนะฮะอ้าวอย่าอะไรบางคนเขาก็เชียร์น้องรหัสบ้างเขาเรียกว่าน้องรหัสใช่ไหม
ครับผม
ใช่ใช่น้องรหัส
นะฮะก็เชียร์หลายๆคนนะฮะตอนนี้คู่จิ้นอย่างเรานี่มีคชาเต๋า
ครับ
อ่า
ตอนนี้เขามีคู่จิ้น
ไบเน
ไบเน
ไบเนฟ
ส
สโกไอ
นะฮะเป็นไงบ้างคิดไงกับคู่จิ้นบ้างครับ
ก็ แฟนคลับแล้วกันยังไงก็สนับสนุนน้องๆ AF9 ด้วยแล้วกันนะครับก็อยากจะแบบเขาเรียกว่าอะไรฝากดันน้องๆก็สนับสนุนกันไปให้เต็มที่สนับสนุนไปให้แบบน้องๆถึงที่สุดให้น้องๆแบบ แข็งแรงพอที่จะ
อยู่ได้เนาะ
อยู่ได้
ใช่
อืม
นะฮะเขาบอกว่าเมื่อไหร่จะมีมาแพ็คคู่บ้าง
เมื่อกี้ อ่ากับพี่สาว
จะว่าคิวยากใช่ไหมฮะคิวยากมากเพราะว่าตอนที่คอนเสิร์ตเต๋าคชาจะเล่นนี่คือขอคิวแต่ไม่ได้ใช่ไหม
อืม
แล้วก็เสียใจเหมือนกันอุ้ยน้อง มาไม่ได้อะไรเงี้ยเสียใจแทนแฟนคลับ
ก็คนเชียร์แพ็คคู่แบบว่าเต๋าคชาเต๋าคชา
ถามที่คอนเสิร์ตดีกว่านะฮะคอนเสิร์ตเต๋าคช
ครับ
อืม
ครับที่ผ่านมาไงบ้าง
า นะฮะหลายคนอาจจะรู้แล้วแต่เรายังไม่รู้ไงเป็นไงบ้างฮะ
อ่า
เขาบอกว่าสนุกสนานเลยทีเดียว
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 9 กันยายน
9 กันยา
คอนเสิร์ตเต๋าคชาจัดขึ้นที่ สุขุมวิท 105 สตูดิโอลาซาน
ฮะ
ก็ สนุก และอยากจะบอกว่าเป็นอะไรที่แบบ
ประทับใจเนาะ
เขาเรียกอิ่มใจประทับใจมากเพราะว่ามีแฟนคลับไปดู
อืม
รวมถึงคนอื่นๆที่แบบเสียเงินซื้อบัตรไปดูพวกเราสองคนเยอะมากๆเรียกจะบอกว่าวันนั้นพวกเราเต็มที่ทั้งสองรอบและอยากจะบอกว่าสองรอบที่เราบอกว่าไม่เหมือนกันคือไม่เหมือนกันจริงๆทั้งสองรอบที่เราเล่น
ฮะ อืม ครับ มันแตกต่างกันยังไง
มันแตกต่างกันยังไงมันแตกต่างกันตรงมุกครับผมมุกที่เราเล่นระหว่าง
อ๋อความสด
มันสดเนาะ
คอนเสิร์ต บางรอบแรกนี่แบบเราจะตื่นเต้น power เต็มที่พอรอบหลังนี่แบบเฮ้ยตอนซ้อมกันมันไม่ใช่อย่างนี้นี่หว่าเอาสดแล้วใช่ไหมเราก็เลยแบบสดกลับเลยก็จะได้อีกอารมณ์หนึ่งอีกรูปแบบหนึ่ง
อืม เออ อืมนะฮะก็มีแขกรับเชิญไม่ว่าจะเป็นน้อง น้องกรีนป่ะมีกรีนอ๋อปอมีไทย
พอท้ายแล้วก็มีรอบค่ำจะมีพี่เต๋าสมชายเข็มกลัด
ใช่มีพี่เต๋าว่าเห็นอยู่ปอกับ
อืม
พอท้าย
ไทยไป
มาโกรธไหลย้อนหนึ่ง
โกรธใจย้อนนะฮะแล้วคอนเสิร์ตล่าสุดนะครับเมื่อวานเพิ่งผ่านมา
เป็นท่า
เมื่อวานเป็นมินิคอนเสิร์ตครับผม
แล้วร้อน มินิคอนเสิร์ตปาร์ตี้แฟนคลับ
ก็ครบรอบ1 ปีคชาจัดที่
ศาลาเฉลิมกรุง
ศาลาเฉลิมกรุงใช่ครับก็สนุกสนานคชาก็เตรียมเพลงไปร้อง
อืม
ฮะ
ให้คนที่ไปดู ที่ไปชมกันเมื่อวานฟังก็คิดว่าคชาทำเต็มที่แล้วคิดว่าทุกๆคนที่ไปชมคอนเสิร์ตเมื่อวานก็คงจะสุขใจแล้วก็สนุกกับทุกๆเพลงที่ผมร้องไป
ใช่เพราะว่าน้องแฟนคลับนี่บอกมาเยอะเหมือนกันว่าพรุ่งนี้ไปไหมในเว็บก็มีนะใน Facebook ในอะไรก็มาชวนมาอะไรเงี้ยไปไหมพี่เมื่อกี้ไปไหมคะคอนเสิร์ตนู่นนี่นี่เราก็เลยอยากจะเป็นว่าตกลงพี่ได้บัตรฟรีหรือพี่ต้องซื้อ
เออสวนไป
<laughs> พี่จะได้ทำตัวถูกอะไรอย่างนี้นะฮะเมื่อวานสนุกสนานจะมีอีกไหมคะสำหรับคอนเสิร์ตที่ปาร์ตี้แบบว่าแฟนคลับ
ไอ้ อันนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันอันนี้
meeting อืม
ต้องรอดูครับว่า อนาคตจะเป็นยังไงถ้ายังได้รับการสนับสนุนดีอยู่ก็อาจจะมีครั้งต่อไปแน่นอนต้องติดตามกัน
ฮะ นะฮะก็ต้องรอติดตามกันก็แล้วกัน ทรงผม
ครับ
เปลี่ยนทรงผมด้วยสำหรับเขาเรียกอะไรนะ
ซิงเกิลนี้
ซิงเกิลตัวนี้
ซิงเกิลนี
เปลี่ยน้ทรงผมจาก
อันนี้คือตั้งใจมาตัวนี้เลยป้าหรือว่าอะไร
ใช่ครับก็คือก่อนที่เราจะทำซิงเกิลแค่ของเลียนแบบออกมาใช่ไหมครับผมก็มีการนั่งคุยกับพี่ๆทีม
ฮะ
marketing กันว่า
อืม
ไหนๆก็จะทำซิงเกิลที่2แล้วเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวไหมลองเปลี่ยนทรงผมดูไหมแบบเราลองเปลี่ยน
ฮะ
เปลี่ยนลุคนิดหน่อย
ดูเลยเปลี่ยนลุคเลยแล้วก็
อืม
มานั่งคุยกันเอา reference มานั่งเลือกกันทรงนี้ไหมทรงนี้ไหมหรือจะทรงนี้ดีสุดท้ายผมก็มาจิ้มมาทรง
ทรงนี้
นี้เลย
ทรงนี้แต่ไม่มีในนี้ใช่ไหม
ไม่มีครับยังไม่มี
อ๋อนะฮะก็หลายคนบอกว่าที่พี่คชาในเว็บนะในแฟนคลับเลยเขาบอกว่าที่คชาตัดผมทรงนี้เพราะว่า เขาเรียกอะไรนะแต่ละคนมันจะมีแบบว่าจุดเหมือนอย่างเราที่เขาบอกว่าเราเหมือนเป็ด
ครับ
ผมทรงนี้ทรงเป็ดทรงอะไรอย่างนี้ เกี่ยวไหม
อืม
ที่เหมือนหัวเป็ดอะเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่ามันเหมือนหัวเห็ดมากกว่า
เออหัว
เออหัวเห็ดไม่ใช่หัวเป็ดหัวเห็ดใช่
หัวเห็ด
น้อง
ไหมคะพี่เน
น้องงงไปแป๊บนึงเลยหัว
อาจจะ
หัวเห็ดหรือหัวเป็ด
เป็ดคืออะไร
หัวเห็ดครับ
หัวเห็ด
เออ
อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับ
เออเหมือนหัวเห็ด
พอดีตะกี้หิวก็เลยพูดผิด
จินตนาการของแต่ละคนที่มองเข้ามา พี่กินข้าวยังครับ
ยังไม่ได้กินหัวเห็ดใช่ไหม
ครับ
เออ
เออนะครับเป็นไงปลื้มไหมทรงนี้โอเคไหม
ผมชอบนะครับผมเพราะว่ามัน ตั้งแต่ เกิดมาเนี่ยนี่เป็นครั้งที่สองที่ได้ลองตัดครั้งแรกคือตอนเด็กๆเลยตัดทรงกะลาครอบเลย
อ่
เออ
นี่เป็นครั้งที่สองแล้วผมรู้สึกว่า
า
มันไม่เหมือนใครดี
ค่ะแฟนคลับว่าไงบ้าง
แฟนคลับว่าไงตอนแรกตัดผมทรงนี้มาทุกคนทำหน้าแบบ <gasps> ทุกคนตกใจ
ตกใจ ตอนนี้ชินแล้ว
ต้องชินแล้วล่ะครับผ่านมาหลายเดือนแล้ว
อืม
นะฮะก็ เขาเปลี่ยนลุคนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรียกว่าซิงเกิลตัวใหม่ก็เปลี่ยนลุคในเรื่องทรงผมอะไรหลายๆอย่างนะคะเรื่องส่วนตัวแล้วครับเป็นยังไงบ้างตอนนี้ศึกษาเราเรียนไปถึงไหนแล้ว
เปลี่ยนหน่อย อืม
ก็ เดี๋ยวสอบอีก2 วันก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
2 วันสอบ มีเวลาอ่านหนังสือบ้างไหมฮะงานเยอะ
ก็มีอ่านครับผมต้องอ่านสิไม่อ่านผมตกแน่ๆ
พี่ไม่อ่านตอนที่สอบไม่เคยอ่านเลยจริง
แล้วเราก็ตกกันไง <laughs> เลยบอกเขาทำไมว่าเราตกตก
ๆไม่อ่านจริงๆเป็นคนที่ไม่อ่านเลยเพราะว่า อย่างเงี้ยมันมีข้างมีคือเราต้องคิดอยู่แล้วว่าฉันต้องนั่งคู่กับใครข้าง
อ๋อ
ใช่ใช่แล้วจะนั่งไล่เลขที่กัน
โอ้โห
จริงๆ
อ๋อโนอาฉลาดตอนเด็กเราเรียนอ่ะ
มา ตอนแรกอีนี่ฉลาดอุ้ย
เราก็จะเหล่
อีนี่ไม่ค่อยให้ลอกอะไรอย่างงี้มันจะมีข้างมุมข้าง
ผ่านจ้ะ บ้าน้องเขาไม่ลอกสิ
เสร็จปุ๊บเธอนั่งอะไร สิ่งที่จะลอกได้คืออะไรปะพอเราจะลอกนางก็นั่งถามพอเราจะลอกเราบอกว่าก่อนเข้าห้องสอบบอกว่าเดี๋ยวถ้าว่าฉันกระทืบขา2ทีแต่ว่าฉันต้องการแต่ถ้าฉันกระทืบ1ทีให้เธอเก็บ
อะไรคะ
พอพูดไปสักพักขี้เกียจไงเป็นคนขี้เกียจอ่านก็ อย่างนี้
<laughs>
นางก็เลื่อน
อ่ะเราก็จะเลือกเราก็จะเลือก
เพื่อนก็จะเลื่อนแล้วนางก็จะลอกเราก็จะนั่งลอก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 อันนี้มันเป็นสิ่งไม่ดีนะ
อ่า
แต่ผ่านมาทุกวันเนี้ย
ชี้โพงให้กระลอกทันทีเลย
ใช่
เราก็มาว่างอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวเช้ามั่งเพื่อน
เดี๋ยว โป๊ะโป๊ะ
โป๊ะโป๊ะเพื่อนหาว่าเป็นอะไร
ๆอาจารย์โกรธอาจารย์ เป็น
อาจารย์มาเลย
อาจารย์ดูอยู่พอดี
หมดสิทธิ์สอบ
แต่มีอยู่งานหนึ่งคือเราไม่ได้ตั้งใจที่จะเอาไป
อืม
เอากระดาษ A4 เนี่ยสอบภาษาอังกฤษแล้วกระดาษ A4 จบภาษาอังกฤษทั้งสองหน้า
อ่า
ลืมถือเข้าไปในห้องสอบสอบเสร็จกำลังจะเก็บเฮ้ย มันคืออะไร สักพักด้วยความที่ตกใจมันก็เลยปลิว
โอ้
รอดเลย
กระดาษปลิวเสร็จปุ๊บสงสารพี่คนนั้นมาก
ทำไมอ่ะ
เขาเป็นคนที่เรียนค่อนข้างที่จะโอเคเรียนเก่งกว่าเราอะปรากฏว่ากระดาษของเราเนี่ย
หล่นไปตรงเขา
ไป หล่นอยู่ที่โต๊ะเขาแล้วเขาก็งงเขามาบอกว่าฉันไม่รู้ว่าเธอว่าทำไมฉันติด F
ปักกี้
หนูว่า
เธอทำลายอนาคตคนนะ
คิดอยู่ในใจ หนูว่าคิดอยู่ในใจว่าต้องเป็นผลงานกูแน่นอน โอ้นั่นแหละอย่านะฮะจริงๆบางทีมันเล็กๆน้อยๆบางคนนี่นะแบบว่าลอกข้อสอบอ่ะ
โอ้
จดไปแค่นิดเดียวพอตกใจความตกใจด้วยความที่เราไม่มีสติอ่ะลุกลักปุ๊บนางคือนางใหญ่ยัดเข้าปากแล้วนางก็กินเข้าไปเลยอย่างเงี้ยกินกระดาษกินอะไรอย่างเงี้ย
มันก็จะลกลัก อาจารย์ผิดสังเกต แล้วก็ชัก
นะฮะแต่
กระดาษติดคอ
สมัยนี้บีบีอะไรอย่างเงี้ยมันใช้ประโยชน์ได
สมัยนี้ดีแล้วไม่ต้องไม่
้
เอ้ย
มันก็เข้าอยู่ดี
เอาไว้หน้าห้องสอบเอาเข้าไม่ได
อ๋อเหร้อ บีบีไอโฟนเงี้ย
แล้วก็พิมพ์ไว้ลูกแล้วก็ครอปไว้หน้าจอ
เมื่อก่อนจะเป็นแบบนี้ BB iPhone ปุ๊บอาจารย์มา
แล้วก็ตั้งค่าหน้าจอจ้ะ
เราก็จะตั้งค่าหน้าจอเป็นรูปพักหน้าจอเลยนะเป็นคำตอบเป็นอะไรภาษาอังกฤษที่แบบว่าอาจารย์เขาจะสอบเกี่ยวกับตัวเนี้ยเราก็ถ่ายไปเลยปุ๊บแล้วก็ตั้งภาพหน้าจอเราก็จะกดแล้วมันจะขึ้นปุ๊บเราก็เขียนตาม
เสร็จแล้วก็ว่า เลิก
อะไรอย่างเงี้ย
เด็กที่นี่ผ่านเรื่องกัน
เร็วมากจริงๆเมื่อ
นี่
บ้าเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปทำอย่างนั้นแล้วอ่านหนังสือเอาแต่ถ้าอ่านไม่ทันจริงๆแนะนำให้ไปสำเพ็ง
ก่อน ใช่ต้องอ่านหนังสืออย่างที่น้องบอก ทำไม
ทำไม
มี
คะ
ครับ
ปากกาอยู่ชนิดนึงเป็นปากกาที่เขียนแล้วเรามองไม่เห็น
จริงเหรอ
คนซื้อก็เขียนเต็มตัวเลยจ้ะแล้วก็ด้านตุดจะมี black light แล้วส่องเลยตัวซื้อมาเต็มเลยจ้ะ
เร็วมาก
ผมว่าพอกันทั้งสองด้านเลย
อันนี้เขาเรียกว่าจีให้เด็กเยาวชนรุ่นใหม่ล่มจมกันทั้งประเทศ
ว้าย
รถอย่างน้องนี่อ่าน
นะฮะ
ไม่ใช่มันไม่
หนังสือ